เราจะมาคุยกันเรื่อง ปูนซีเมนต์นะแต่ว่า อาจารย์เนี่ยยังไม่ไปลงลึกถึงเรื่องของปฏิกิริยาของซีเมนต์อะไรนะครับ จะไปในแค่ส่วนของประวัตินะครับของมัน แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราค่อยมาเข้าเรื่องของ ประเภทของมันนะครับ พอเข้าประเภทของมันเสร็จเนี่ย ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประเภทแล้วก็เป็นเรื่องของ ปฏิกิริยาของปูนซีเมนต์กับน้ำนะแต่วันนี้เนี่ยเราเอาเบื้องต้น เรียนเบื้องต้นกับคำว่าซีเมนต์ก่อน เพราะ คำว่าซีเมนต์เนี่ยมันไม่ใช่แค่ปูนซีเมนต์ ปอร์ตแลนด์อย่างเดียว คำว่าปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์คือปูนซีเมนต์ที่เราใช้กัน ในชีวิตประจำวันของเราอาจจะไม่ใช้ชีวิตประจำวันหรอก แต่ใช้ในเขาเรียกว่าใช้ในการทำงานของวิศวกรนะครับ หรือช่างต่างๆ เขาก็จะใช้ปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ค่อนข้างจะเป็นหลัก แต่ทีเนี้ยเราต้องมาดูพื้นฐานของคำว่าซีเมนต์ก่อนนะครับ ทีนี้ซีเมนต์เนี่ยถ้าว่ากันตามพจนานุกรมนะมันหมายความว่าไง มันหมายถึง วัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้างชนิดหนึ่ง ลักษณะเป็นผงนะครับ เมื่อผสมคลุกเคล้ากับน้ำทิ้งไว้จะเกิดปฏิกิริยาเคมี และทำผลให้เกิดการก่อตัวและแข็งตัวได้นะครับ ซึ่งตรงนี้คือตามเขาเรียกว่าตามพจนานุกรมที่เขาระบุไว้นะครับ โดยองค์ประกอบทางเคมีของซีเมนต์ที่สำคัญก็คือแคลเซียมซิลิเกตจำตัวนี้ไว้นะแคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมอลูมิเนตแคลเซียมอะลูมิโนเฟอร์ไรส์นะครับ จริงๆมันมีอยู่ 4 ตัวนะ แต่อันนี้คือพจนานุกรมเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ ซีเมนต์ คำว่าซีเมนต์เนี่ยหมายถึงวัสดุที่มีสมบัติในการประสานวัตถุเข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้นซีเมนต์เนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเซตใหญ่ๆ ถ้ามีวงกลมนะเป็นเซตใหญ่ๆ ถ้าเราเรียนเรื่อง subset union อะไรพวกนี้ซีเมนต์มันเป็นเซตใหญ่ๆ ตัวหนึ่ง แล้วก็มี ซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ พอร์ตโซลานเขาเรียกว่าพอร์ตแลนด์ซีเมนต์อยู่ข้างในตัวหนึ่ง นะซีเมนต์หมายถึงโดยภาพรวมใหญ่ๆ ว่ามันคือวัสดุที่ มีคุณสมบัติในการประสานวัตถุ เข้าด้วยกัน เพราะฉะนั้น ถ้าไปพูดถึง กาว เอาสมมุติว่ากาวลาเท็กซ์เนาะเราเอากาวลาเท็กซ์ผสมกับหินกับทรายลงไปคุกเข้าไป มันจะประสานในตัวหินกับทรายเข้าอยู่ด้วยกันไหม กาวลาเท็กซ์ อยู่ไหม อยู่ เพราะฉะนั้นในกาวตัวนั้นเขาก็เรียกว่า ซีเมนต์ได้ มีอีพ็อกซี่ เอาไปผสมกับหินกับทราย ผสมผสมผสมเข้าไป แล้วก็ทิ้งให้มันแห้งแข็งไป มันผสานในตัวระหว่างหินให้มันเกาะตัวอยู่ด้วยกันไหม เรียกว่าซีเมนต์ไหม เรียกว่าซีเมนต์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นซีเมนต์มันก็เลยเป็นองค์ใหญ่ นะครับ จะว่าจะเป็นอีพ็อกซี่ จะเป็นเรซินหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เรียกซีเมนต์ได้หมด ที่มันประสานวัตถุเข้าด้วยกัน โอเคนะครับ นะ เพราะฉะนั้นให้เข้าใจคำว่าซีเมนต์นะครับ ทางวิศวกรรมนะซีเมนต์เนี่ยทางโยธางานก่อสร้างต่างๆ มันก็คือวัสดุ ละเอียดสีเทาเข้มเมื่อผสมน้ำจะสามารถประสานพวกอิฐหินและทรายเข้าด้วยกัน เห็นไหมถ้าอิฐเราก็เอามาเป็นก่อนะครับ เอามาฉาบอย่างนี้นะครับ พวกหินและทรายก็คือออกมากลายเป็นคอนกรีตนะนี่ซีเมนต์ก็จะอยู่ข้างในก็มีทรายอยู่นะครับ มีทรายมี หินอยู่ มันก็ต่อกันได้ด้วยซีเมนต์เป็นตัวยึด เพราะฉะนั้น ซีเมนต์ทางวิศวกรรม พวกโยธางานก่อสร้างก็หมายถึงว่า วัสดุที่มันเอามาเชื่อมระหว่างหินทรายพวกนี้เข้าด้วยกันให้อยู่ด้วยกัน แม้กระทั่งเหล็กด้วย เหล็กเวลาเอาใส่เข้าไป มันก็ต้องถูกเกาะเข้าไปอยู่เป็นเนื้อเดียวกันกับคอนกรีตถูกไหม นี่คือคำว่าซีเมนต์แต่อาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงซีเมนต์ปอร์ตแลนด์นะ ยังไม่ได้พูดถึงปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ถ้าเกิด พวกเราเคยเรียนมาก่อน เราก็จะรู้ว่าอ๋อปอร์ตแลนด์ซีเมนต์มันมี 5 ประเภทนะ มีอะไรบ้าง 1 2 3 4 5 ก็ว่ากันไป แต่อันนี้อาจารย์ยังไม่ได้เข้าถึงตรงนั้นนะครับ ยังไม่ได้เข้าประเภทซีเมนต์เลยครับ